เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือกิจกรรมสวิตอาชีพนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการสวิตไปอาชีพ Paladin นะครับ จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะฮะ ร้านชื่อว่า Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากเติมเกม Ragnarok Origin ผมมีโปรโมชั่นให้เลือกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใครอยากเติมตอนนี้ อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างซ้ายมือ พร้อมบอกชื่อช่อง NutserX นะครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลย โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับผม NutserX นะ ก็ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับสำหรับใครที่จะสวิตช์ไปเล่นอาชีพ Paladin นะครับ เพราะว่าผมมองว่าอาชีพ Paladin นะครับหรือว่าในส่วนของคลาสใหม่ที่เข้ามานะครับก็เป็นอาชีพที่ดีอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีงบประมาณก็สามารถเล่นได้ และไม่มีงบประมาณสำหรับผมแล้วนะก็เล่นได้เช่นกันนะครับอยู่ที่การปรับตัวแล้วก็การเข้าใจของอาชีพนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามานะฮะก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับ Crusader นะครับก็คือกิจกรรมที่เราจะต้องทำการสวิตช์ไปนะครับเพื่อจะได้รับของรางวัลต่างๆนะครับก็คือ หนึ่ง เลยนะครับจัดทีม player อาชีพ Crusader นะครับจะเพิ่มโบนัส drop ของนะครับเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเปลี่ยนอาชีพเป็น Crusade แล้วนะครับสามารถรับโบนัส อี เอ็กซ์ พี และรับของรางวัลได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเขียนเกี่ยวกับแนะนำอาชีพนะครับจะเป็น Swordsman แล้วก็ Crusade นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Paladin นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่น่าเล่นอาชีพหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ครอบคลุมได้ทั้งล่าบอส พี วี พี ลงดัน หรือว่าในส่วนของช่วยในการ guild league ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับ มีทั้งสามารถแทงได้เป็น damage ก็ได้นะครับ แต่ damage เนี่ยผมมองว่าน่าจะต้องเป็นในส่วนของสุลต่านนะครับ หรือว่าคนที่มีงบประมาณในการเติมค่อนข้างเยอะนะครับ ไปเล่นสายแลกเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีงบประมาณน้อยอยากย้ายอาชีพนะครับ ผมมองว่าอาชีพนี้แหละนะครับ ควรที่จะย้ายที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นอาชีพที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นในส่วนของการลง war นะครับ หรือว่า พี วี พี นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถที่จะเล่นสายฟรีได้นะครับ หรือว่าสายเติมน้อยได้นะครับ ผมจะขอขยายความคำว่าสายฟรีหน่อยละกัน สายฟรีสำหรับผมแล้วนะครับ เติมประมาณ หมื่น นะครับ ก็คือสายฟรีนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าเกิดสายเติมจริงๆนะผมวัดนะครับ ก็คือแสน up นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมแล้วก็มองว่า Crusader นะครับหรือว่า Paladin เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับใครที่อยากเล่นอาชีพที่ครอบคลุมทั้งหมดทุกคอนเทนต์ในเกมนะครับผมมองว่า Paladin หรือว่า Crusader เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพนะฮะก็กิจกรรมตรงนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆทำการสวิตช์เสร็จแล้วนะครับเราจะได้รับของแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับที่ผมแคปมาเพราะว่าผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าผมจะย้ายดีไหมนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเราจะได้รับทุกเลเวลนะครับสิบเลเวลแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับแต่ละเลเวลนะครับเราจะได้รับเพชรด้วยนะครับทั้งหมดสามร้อย สามร้อย สามร้อยเลยนะครับซึ่งมันดีมากๆซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับซื้อในส่วนของใบนะครับใบ เปลี่ยนอาชีพหรือว่าใบสวิตนะครับจะมีราคา หนึ่งพัน แมวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่มีในส่วนของใบสวิตอาชีพนะครับก็เข้าไปที่ อาร์ โอ Shop นะครับแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อที่สองนะครับเลือกไอเทมใช้งานนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับจะมีในส่วนของ Job Change อยู่นะครับตรงนี้นะครับจะราคา หนึ่งพัน แมวนะครับซึ่งการสวิตอาชีพเนี่ยจะต้องเสียนะครับรอบนี้ไม่แจกอีกแล้วนะครับดราม่าอีกแล้วนะต้องเติมพันแมวอีกแล้วนะครับพันแมวก็อยู่ในราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับถ้าเกิดเติมกับ Stella Gold Plus ก็เหลือประมาณหกร้อยกว่าๆนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆมองตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของของรางวัลนั่นเองซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน แมวเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะได้รับของรางวัลฟรีผมแนะนำนะครับให้ซื้อ หนึ่งพัน แมวเพื่อจะมารับของรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน แมวนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ change หรือว่าสวิตช์กลับได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชอบหรือว่าอยากจะมารับแค่ของรางวัลเฉยๆนะครับก็สามารถรับได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเหมือนมันบังคับให้เติมถูกปะถ้าไม่เติมก็จะไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับมันเอาในส่วนของราคาแมวแพงๆเนี่ยมาให้เรามองในส่วนของของรางวัลที่มันสูงกว่าให้เราเติมนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าจะเติมหรือจะผ่านนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ว่าผมจะสวิตช์ไป Para เลยไหมนะครับหรือว่าผมจะเล่นในส่วนของ sniper ก่อนนะครับเพราะว่าอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนหัวข้อที่สองที่ผมจะมาพูดถึงนะฮะก็คือหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนอาชีพนะครับของทั้งหมดนะครับเราจะต้องทำใหม่นะครับอย่างเช่นในส่วนของชุดนะครับหรือว่าประดับเนี่ยหรือว่าการ์ดที่เราใส่ก็ตามนะครับเราจะต้องมานั่งหาใหม่นะครับเพราะว่าแน่นอนเลยนะครับ Paladin หรือว่า Crusader เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้การ์ดประเภทเดียวกับตัวละครที่เราเล่นก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาการ์ดใหม่ทั้งหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีด้วงนะครับผมแนะนำนะครับมันต้องมีด้วงนะเล่นเล่น Crusade หรือว่าเล่น Paladin เนี่ยผมมองว่าด้วงสำคัญนะครับรวบมาแล้วก็ใช้ skill เนาะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขนนกนะครับหรือว่าในส่วนของ status ขนนกต่างๆเนี่ยนะครับสมมุตินะผมอัพในส่วนของเพิ่ม เอช พี อย่างเดียวนะครับแต่บางครั้งนะครับ Crusader อาจจะต้องอัพในส่วนของ Wis หรือว่าในส่วนของ Int หรือว่าในส่วนของ status อื่นๆที่เขาต้องการมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นขนนกก็ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะพิจารณานะครับว่าจะย้ายอาชีพหรือเปล่านะครับหรือว่าย้ายมาแค่รับของรางวัลนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครจะย้ายนะครับต้องคิดก่อนว่าเรามีทรัพยากรหรือว่าในส่วนของการ์ดเนี่ยพอเพียงพอหรือเปล่านะครับที่จะย้ายหรือว่าในส่วนของแฟชั่นนะครับที่เราจะย้ายเนี่ยเรามี ในส่วนของ status ที่ใกล้เคียงหรือว่ามีเอฟเฟกที่รู้สึกว่ามันเข้ากันกับอาชีพเราหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็อีกใจหนึ่งก็อยากเล่นนะครับสำหรับ Paladin เนาะอีกใจหนึ่งผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับ Sniper adl Falcon เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะฮะก็อย่าลืมนะครับไปทำการสวิตช์กันด้วยนะฮะก็เดี๋ยวผมไปสวิตช์ให้ดูแล้วกันนะครับก็การสวิตช์นะครับให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับให้เรามากดคำว่าเงื่อนไข Job Change ก่อนนะครับมันจะมีบอกนะครับว่าไม่มีจดหมายแนบนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับให้ถอดของทั้งหมดออกของตัวละครของเรานะครับแล้วก็มีกฎอยู่นะครับการถอดของนะครับหนึ่งเลยนะครับถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับ Stone Table นะครับให้เราถอดด้วยและข้อที่สามนะครับให้เราถอดในส่วนของเฟืองด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ก็ใครที่ยังไม่ถอดก็อย่าลืมมาถอดนะครับแล้วก็การที่เราจะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับเราจะต้องใช้ scroll นะครับให้เรากดไปที่ Job Change เลือกอาชีพที่เราอยากเล่นนะครับก็คือ Paladin นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากเล่นอาชีพอะไรก็เปลี่ยนได้นะแต่ตอนนี้กิจกรรมมันเป็น Paladin ไงเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก Paladin ใช่ไหมครับพอเราเลือก Paladin เสร็จแล้วนะครับเราก็ให้ทำการยืนยันการเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับซึ่ง skill แต่ละ skill นะครับก็มีความเท่มากนะครับสำหรับอาชีพนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากเล่นหรือว่าอยากจะได้รับในส่วนของรางวัลนะครับก็อย่าลืมมาเปลี่ยนอาชีพสวิตกันด้วยนะครับผมมองว่าก็เป็นตัวละครที่ถ้าจะเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ทำของใหม่เลย <laughs> ยังทันนะครับแต่ถ้าเกิดไปเปลี่ยนตอนหน้าแล้วเราก็รู้สึกเบื่อแล้วไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่หมดไฟหรือว่าอะไรก็ลองเปลี่ยนอาชีพดูนะครับเผื่อจะเจออาชีพที่ใช่นะครับสำหรับ Paladin เนาะก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันนะครับแม่งไม่ยอมแจกใบแม่งเอ้ย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ